มากค่ะนะคะสะท้อนพื้นน้ำขึ้นไปนะคะบรรยากาศดีมากๆอยากให้ทุกคนได้มาชมมาเก็บบรรยากาศแล้วก็อากาศเย็นอ่อนๆนะคะทำให้รู้สึกสบายกายมากค่ะนะคะสะท้อนพื้นน้ำขึ้นไปนะคะบรรยากาศดีมากๆอยากให้ทุกคนได้มาชมมาเก็บบรรยากาศแล้วก็อากาศเย็นอ่อนๆนะคะทำให้รู้สึกสบายกายแสงแดด ตะวันตกดินไปแล้วแสงแดดแสงตะวันลาลับขอบฟ้าแต่ก็ยังเห็นแสงสะท้อนสีส้มสีเหลืองแล้วค่ะ นี่นะคะเป็นบรรยากาศยามเย็นของทุ่งหนองไฮหนองไฮ เป็นสระประจำหมู่บ้านหมู่16นี่ค่ะของบ้านดวนใหญ่นะคะมากค่ะนะคะสะท้อนพื้นน้ำขึ้นไปนะคะบรรยากาศดีมากๆอยากให้ทุกคนได้มาชมมาเก็บบรรยากาศแล้วก็อากาศเย็นอ่อนๆนะคะทำให้รู้สึกสบายกันนะคะบรรยากาศดีมากๆเลยตอนนี้นะคะดิชาพามาชมบรรยากาศนะคะอยากจะมาให้เห็นบรรยากาศแบบนี้นะคะซึ่งแต่ก่อนมาออกกำลังกายช่วงเดือนตุลานะคะค่ะ นี่นะคะเป็นบรรยากาศยามเย็นของทุ่งหนองไฮหนองไฮ เป็นสระประจำหมู่บ้านหมู่16นี่ค่ะของบ้านดวนใหญ่นะคะที่ที่สวยงามมีหนองน้ำขนาดใหญ่ปกตินิชาก็จะมาออกกำลังกายที่นี่นะคะพามาชมวิวทิวทัศน์มาชมความสวยงามนะคะของหนองมาสัมผัสบรรยากาศตรงบริเวณหนองน้ำส่งความสุขส่งกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกๆคนที่ที่สวยงามมีหนองน้ำขนาดใหญ่ปกตินิชาก็จะมาออกกำลังกายที่นี่นะคะพามาชมวิวทิวทัศน์มาชมความสวยงามนะคะของหนองนี่คือสถานที่ที่นิชาเคยมาออกกำลังกายและมาเอาบรรยากาศสวยๆมาฝากทุกๆคนนะคะเอาวิวทิวทัศน์ที่สวยๆในหนองน้ำแล้วก็ สถานที่ที่สวยงามมีหนองน้ำขนาดใหญ่ปกตินิชาก็จะมาออกกำลังกายที่นี่นะคะพามาชมวิวทิวทัศน์มาชมความสวยงามนะคะของหนองน้ำแต่ก่อนก็จะมาออกกำลังกายตอน 5:30 6 โมงแล้วก็ตอนเช้าๆ 5:30 ถึง 6 โมงแต่ช่วงนี้ไม่ได้ออกนานแล้วนะคะแต่ก็ยังเอาบรรยากาศแล้วก็พอพฤศจิกาก็ไม่ได้มาอีกเลยเพราะว่าติดอะไรหลายๆอย่างนะคะก็ทำให้ไม่ได้มาวิวสวยๆมาฝากนะคะวันนี้แอบคิดถึงบรรยากาศก็เลยพามาชมวิวนะคะพามานี่ค่ะตอนนี้นะคะ ตะวันตกดินไปแล้วค่ะตอนนี้ตะวันตกดินไปแล้วนะคะเห็นไหมคะ แสงแดดตกกระทบ มากค่ะนะคะสะท้อนพื้นน้ำขึ้นไปนะคะบรรยากาศดีมากๆอยากให้ทุกคนได้มาชมมาเก็บบรรยากาศแล้วก็อากาศเย็นอ่อนๆนะคะทำให้รู้สึกสบายกันมาสัมผัสบรรยากาศตรงบริเวณหนองน้ำส่งความสุขส่งกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกๆคนนี่ค่ะตอนนี้นะคะ ตะวันตกดินไปแล้วค่ะตอนนี้ตะวันตกดินไปแล้วนะคะเห็นไหมคะ แสงแดดตกกระทบ ต้นมะพร้าวแล้วก็ตะวันตกดินยามเย็นย่ำค่ำนะคะดูแล้วสวยงามสบายตาสบายใจมากๆนะคะทุกๆคน เป็นยังไงบ้างคะได้ลาลับขอบฟ้าตกกระทบกับ แสงมากค่ะนะคะสะท้อนพื้นน้ำขึ้นไปนะคะบรรยากาศดีมากๆอยากให้ทุกคนได้มาชมมาเก็บบรรยากาศแล้วก็อากาศเย็นอ่อนๆนะคะทำให้รู้สึกสบายกายสวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้วันที่ 9 มกราคม 2567 ทุกๆคนจำบรรยากาศนี้ได้ไหมคะบรรยากาศข้างหนองน้ำที่ดิชาเคยมาออกกำลังกายของบ้านดวนใหญ่อำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษตรงบริเวณหนองน้ำนะคะที่ดิชาเคยมาออกกำลังกายเมื่อ 3-4 เดือนที่แล้วถ้าใครเห็นดิชาออกกำลังกายก็สถานที่นี้ก็จะจำได้นะคะต้นมะพร้าวแล้วก็ตะวันตกดินยามเย็นย่ำค่ำนะคะดูแล้วสวยงามสบายตาสบายใจมากๆนะคะทุกๆคน เป็นยังไงบ้างคะได้สีส้มแล้วก็มีท้องฟ้าเป็นสีครามถึงแม้ว่าตะวันจะลาลับขอบฟ้าไปแล้วแต่เมื่อดูสิคะแสงตกกระทบริมน้ำสวยงามมากมาสัมผัสบรรยากาศตรงบริเวณหนองน้ำส่งความสุขส่งกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกๆคนค่ะนี่ค่ะมีต้นมะพร้าวนิชาเป็นคนที่ชอบต้นมะพร้าวนะคะริมน้ำชอบมากๆเลยนะคะต้นมะพร้าวในทุ่งนาก็พามาชมวิวทิวทัศน์ตอน6 โมงเย็นสู้ต่อไปในวันที่พวกเรายังไม่ถึงฝันสู่ถึงเป้าหมายถึงเส้นชัย ส่งกำลังใจนะคะแล้วก็พอพฤศจิกาก็ไม่ได้มาอีกเลยเพราะว่าติดอะไรหลายๆอย่างนะคะก็ทำให้ไม่ได้มาก็มีต้นมะพร้าวสวยงามมากเลยค่ะนะคะนิชาเอาบรรยากาศบ้านนิชานะคะนี่ที่นี่บ้านดวนใหญ่อำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษนะคะเป็นก็มีต้นมะพร้าวสวยงามมากเลยค่ะนะคะนิชาเอาบรรยากาศบ้านนิชานะคะที่นี่บ้านดวนใหญ่อำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษนะคะเป็นนะคะบรรยากาศดีมากๆเลยตอนนี้นะคะนิชาพามาชมบรรยากาศนะคะอยากจะมาให้เห็นบรรยากาศแบบนี้นะคะซึ่งแต่ก่อนมาออกกำลังกายช่วงเดือนตุลานะคะก็มีต้นมะพร้าวสวยงามมากเลยค่ะนะคะนิชาเอาบรรยากาศบ้านนิชานะคะที่นี่บ้านดวนใหญ่อำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษนะคะเป็นมาสัมผัสบรรยากาศตรงบริเวณหนองน้ำส่งความสุขส่งกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกๆคนมาชมบรรยากาศอีกไม่นานก็จะชาก็จะเอาบรรยากาศแบบนี้กลับมาให้ทุกคนได้ชมอาจจะเป็นเช้าวันหนึ่งหรือค่ำๆวันหนึ่งนะคะบรรยากาศสวยงามมากๆแล้วก็มีต้นมะพร้าวอาจจะเป็นตอนค่ำๆสักหน่อยนะคะวันนี้ก็6 โมงกว่าไปแล้วนะคะแต่นิชาก็ยังมานะคะเพราะว่าอยากเอาบรรยากาศตรงข้างหนองน้ำสวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้วันที่ 9 มกราคม 2567 ทุกๆคนจำบรรยากาศนี้ได้ไหมคะบรรยากาศข้างหนองน้ำที่นิชาเคยมาออกกำลังกายสู้ต่อไปในวันที่พวกเรายังไม่ถึงฝันสู่ถึงเป้าหมายถึงเส้นชัย ส่งกำลังใจนะคะวิวสวยๆมาฝากนะคะวันนี้แอบคิดถึงบรรยากาศก็เลยพามาชมวิวนะคะพามากนะคะอยากให้เห็นอยากให้ดูบรรยากาศนะคะเห็นไหมคะว่าที่นี่เมืองไทยศรีสะเกษบ้านดวนใหญ่นะคะก็มีบรรยากาศมีต้นมะพร้าวมีแสงสีนะคะบรรยากาศดีมากๆเลยตอนนี้นะคะดิชาพามาชมบรรยากาศนะคะอยากจะมาให้เห็นบรรยากาศแบบนี้นะคะซึ่งแต่ก่อนมาออกกำลังกายช่วงเดือนตุลานะคะสีส้มแล้วก็มีท้องฟ้า เป็นสีครามถึงแม้ว่าตะวันจะลาลับขอบฟ้าไปแล้วแต่เมื่อดูสิคะแสงตกกระทบริมน้ำสวยงามมากมาสัมผัสบรรยากาศตรงบริเวณหนองน้ำส่งความสุขส่งกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกๆคนมากนะคะอยากให้เห็นอยากให้ดูบรรยากาศนะคะเห็นไหมคะว่าที่นี่เมืองไทยศรีสะเกษบ้านดวนใหญ่นะคะก็มีบรรยากาศมีต้นมะพร้าวมีแสงสีน้ำแต่ก่อนก็จะมาออกกำลังกายตอน 5:30 6 โมงแล้วก็ตอนเช้าๆ 5:30 ถึง 6 โมงแต่ช่วงนี้ไม่ได้ออกนานแล้วนะคะแต่ก็ยังเอาบรรยากาศเอาวิวสวยๆมาฝากนะคะวันนี้แอบคิดถึงบรรยากาศก็เลยพามาชมวิวนะคะพาต้นมะพร้าวแล้วก็ตะวันตกดินยามเย็นย่ำค่ำนะคะดูแล้วสวยงามสบายตาสบายใจมากๆนะคะทุกๆคน เป็นยังไงบ้างคะได้สีส้มแล้วก็มีท้องฟ้าเป็นสีครามถึงแม้ว่าตะวันจะลาลับขอบฟ้าไปแล้วแต่เมื่อดูสิคะแสงตกกระทบริมน้ำสวยงามมากโอ้เมื่อกี้มีไฟสว่างสดใสเข้ามาแล้วนะคะถึงจะมืดแต่ว่าเราก็ยังเห็นหน้ากันอยู่นะคะนี่คือสถานที่ที่นิชาเคยมาออกกำลังกายและมาเอาบรรยากาศสวยๆมาฝากทุกๆคนนะคะเอาวิวทิวทัศน์ที่สวยๆในหนองน้ำแล้วก็ ค่ะ นี่นะคะเป็นบรรยากาศยามเย็นของทุ่งหนองไฮหนองไฮ เป็นสระประจำหมู่บ้านหมู่16ในค่ะของบ้านดวนใหญ่นะคะสบายใจแล้วก็สบายตาด้วยนะคะนี่คือบรรยากาศยามเย็นๆของนี่คือสถานที่ที่นิชาเคยมาออกกำลังกายและมาเอาบรรยากาศสวยๆมาฝากทุกๆคนนะคะเอาวิวทิวทัศน์ที่สวยๆในหนองน้ำแล้วก็ นะคะบรรยากาศดีมากๆเลยตอนนี้นะคะนิชาพามาชมบรรยากาศนะคะอยากจะมาให้เห็นบรรยากาศแบบนี้นะคะซึ่งแต่ก่อนมาออกกำลังกายช่วงเดือนตุลานะคะลาลับขอบฟ้าตกกระทบกับ แสง ลาลับขอบฟ้าตกกระทบกับ แสงมากค่ะนะคะสะท้อนพื้นน้ำขึ้นไปนะคะบรรยากาศดีมากๆอยากให้ทุกคนได้มาชมมาเก็บบรรยากาศแล้วก็อากาศเย็นอ่อนๆนะคะทำให้รู้สึกสบายกายค่ะ นี่นะคะเป็นบรรยากาศยามเย็นของทุ่งหนองไฮหนองไฮ เป็นสระประจำหมู่บ้านหมู่16ในค่ะของบ้านดวนใหญ่นะคะค่ะนี่ค่ะมีต้นมะพร้าวนิชาเป็นคนที่ชอบต้นมะพร้าวนะคะริมน้ำชอบมากๆเลยนะคะต้นมะพร้าวในทุ่งนาก็พามาชมวิวทิวทัศน์ตอน6 โมงเย็นนี่ค่ะตอนนี้นะคะ ตะวันตกดินไปแล้วค่ะตอนนี้ตะวันตกดินไปแล้วนะคะเห็นไหมคะ แสงแดดตกกระทบ สถานที่ที่สวยงามมีหนองน้ำขนาดใหญ่ปกตินิชาก็จะมาออกกำลังกายที่นี่นะคะพามาชมวิวทิวทัศน์มาชมความสวยงามนะคะของหนองลาลับขอบฟ้าตกกระทบกับ แสง แล้วก็พอพฤศจิกาก็ไม่ได้มาอีกเลย เพราะว่าติดอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ ก็ทำให้ไม่ได้มา สวัสดีค่ะ ทุก ๆ คนวันนี้วันที่ 9 มกราคม 2567 ทุก ๆ คนจำบรรยากาศนี้ได้ไหมคะ บรรยากาศข้างหนองน้ำที่ดิชาเคยมาออกกำลังกายน้ำแต่ก่อนก็จะมาออกกำลังกายตอน5:30 6 โมงแล้วก็ตอนเช้าๆตี 5:30ถึง6 โมงแต่ช่วงนี้ไม่ได้ออกนานแล้วนะคะ แต่ก็ยังเอาบรรยากาศมากค่ะนะคะ สะท้อนพื้นน้ำขึ้นไปนะคะ บรรยากาศดีมากๆ อยากให้ทุกคนได้มาชมมาเก็บบรรยากาศ แล้วก็อากาศเย็นอ่อนๆนะคะทำให้รู้สึกสบายกายต้นมะพร้าว แล้วก็ตะวันตกดินยามเย็นย่ำค่ำนะคะ ดูแล้วสวยงามสบายตาสบายใจมากๆนะคะ ทุกๆคน เป็นยังไงบ้างคะ ได้มาชมบรรยากาศอีกไม่นานก็จะชาก็จะเอาบรรยากาศแบบนี้กลับมาให้ทุกคนได้ชม อาจจะเป็นเช้าวันหนึ่งหรือค่ำๆ